งานงิ้วเขาสวนกวาง
นี่คืองานงิ้วเขาสวนกวางครับ
งานงิ้วเขาสวน
บรรยากาศเนาะมื้อนี้ลมหนาวหนาวหนาวบักคัก หนาวบักคัก มีลมวือวือครับ บรรยากาศยามกลางวัน
โรงงิ้ว
อันนี้คือซุ้มงิ้วเพิ่น งานงิ้วงานงิ้วมื้อสุดท้าย นี่มื้อนี้มีศิลปินผู้ไทยแสดงนะครับ นี่ครับร้านค้าก็บ่ทันได้เปิดดอก นี่กำลังสิเบิ่งแหน่บรรยากาศร้านค้า ร้านค้ารอบนอก ขี้ฝ้าหลายหลายมื้อนี้ ค่ำมาฝนตกรินพร้อม มื้อนี้ ฝนตกรินพร้อมเนาะ เดินก็ยังสิเป็นแปลนอยู่กลางคืนจั่งสิมีร้านค้า นี่สนามเนาะครับ สนาม เอ่อ หมอลำที่ลงนะครับ มื้อนี้เป็นคืนที่สี่คืนสุดท้ายของศิลปินผู้ไทยแสดงอยู่นี่นะครับ นี่เดินกว้างบักคัก ทางฟุตบาทนี่ทาง อั่น คอนกรีตนี่ตั้งด้วยร้านค้า ข้างข้างมีรางทางรถไฟนำ รถไฟแล่นอยู่เบิดคืน <laughs> มื้อนี้ก็แล่นอยู่เบิดมื้อตะลึงตะลึงตะลึงอยู่นี่ พากันอยู่นี่ ครับภาพมุมสูงตั้งเวทีก็บ่ทันแล้ว เออ บ่ทันแล้ว บ่ทันได้แล้ว ข้างข้างมีละ ละ รถไฟ รถไฟก็บ่แล่นมาจักเทื่อ ว่าสิถ่ายรถไฟให้เบิ่งอยู่ ถ่ายบ่ทัน <laughs> นี่ เอาลากสาดกัน แดดขัวลากสาดไปหาปูหม้องใหม่ ปูหม้องใหม่ ปูหม้องนอนหม้องใหม่ว่าซั้น เอ้า เอาไปไปสู
<laughs> เสียงลากสาดว่าเสียงรถไฟเนาะ